ในที่ที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่ถ้าเรามี Wi-Fi เราสามารถใช้ Wi-Fi calling โทรออกได้เหมือนเราใช้สัญญาณมือถือเลยครับ เข้าไปที่ Setting ครับ Wi-Fi หลังจากนั้นตรงนี้ครับ การโทร Wi-Fi ตรงนี้ให้เปิดนะครับผม ให้เปิดแบบนี้ครับผม Wi-Fi calling ก็คือทุกครั้งที่เราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะโทรออกจากมือถือของเราเหมือนกับเราโทรออกจากซิมปกติของเราเลยครับ น่าจะประมาณปี 2560 นะครับ DTAC เนี่ยเป็นเจ้าแรกที่เปิดให้บริการ Wifi calling ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ จนผมได้มีโอกาสแบบไปในพื้นที่ที่มันไม่มีสัญญาณป่านั่นเองครับ คนในพื้นที่เนี่ยเขาก็บอกว่าสามารถโทรออกได้โดยใช้ Wi-Fi calling ผมก็เลยเอาวิธีการนั้นมาบอกเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆมีโอกาสได้ไปในพื้นที่ที่มันไม่มีสัญญาณนะครับ ก็จะสามารถที่จะโทรออกได้เหมือนผมนะครับผม ซึ่ง Wi-Fi calling เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกเครือข่ายแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะ DTAC นะครับผม จะเป็น AIS จะเป็น True เนี่ยสามารถเปิดได้เหมือนกัน แต่ต้องดูด้วยนะครับว่าโปรโมชั่นมือถือของเราเนี่ยมี Wi-Fi calling หรือเปล่านะครับสำหรับวิธีการเปิดใช้งานนะครับในระบบ Android เนี่ยก็คือเหมือนกับต้นคลิปเลยนะครับ เข้าไปที่ Wi-Fi แล้วมันจะมีคำว่าโทรด้วย Wi-Fi นะครับ เราเปิดตรงนั้นทิ้งไว้ ไม่ว่าเราจะไปในพื้นที่ที่มันไม่มีสัญญาณ แต่ว่าสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi อย่างเช่นบนภูเขาอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีเราไปต่างประเทศเราก็สามารถเชื่อมต่อ แต่ต้องมีซิมอยู่ข้างในนั้นนะครับ เขาก็จะทำการเชื่อมต่อกับซิมของเราอีกทีนึงนะฮะ แล้วก็หักเงินเหมือนปกติเลยนะครับ ผมว่าวิธีนี้ดีนะ ถ้าเกิดว่าเราไปต่างประเทศเนี่ยเราไม่ต้องเปิดโรมมิ่งเพื่อที่จะโทรกลับมาที่บ้านใช้ Wi-Fi calling เอา ลองหาดูนะครับในมือถือของเรานะครับ มันจะมีคำว่าโทรด้วย Wi-Fi นะครับอยู่ใน Setting นะครับผมลองค้นหากันดูนะครับไงเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดข้อมูลนะครับอื่นๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นบทความที่ดีนะครับ ไว้ข้างล่างด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะเข้าไปอ่านว่า Wi-Fi calling เนี่ยมันคืออะไรมันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมีทั้งของ DTAC กับ MX Phone นะครับที่เขาแบบพูดไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมฝากไว้ข้างล่างนะครับออกมาบอกข่าวกันประมาณนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปผมจะมีวิธีการปล่อย Hotspot Wi-Fi จากเครื่องที่ต่อ Wi-Fi นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเครื่องที่ Wi-Fi นะครับจะไม่สามารถที่จะปล่อย Hotspot Wi-Fi ได้ แต่ปัจจุบัน Android เนี่ยสามารถปล่อยได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเปิดครับผม สวัสดีครับ